ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปซ่อมแอร์กันนะครับ ก็คือประเด็นมันเริ่มที่รถผมตอนได้มาเนี่ยแอร์ก็ค่อนข้างเย็นเป็นปกตินะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าเย็นฉ่ำแต่ทีเนี้ยพอใช้งานมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันความเย็นเนี่ยมัน drop ลงนะครับ ก็พอใช้ไปใช้มาจนมันไม่เหลือความเย็นเลย มีแต่ลมออกมานะครับ ก็วันนี้ได้ฤกษ์ซ่อมแอร์สักทีนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้น้าซ่อมให้นะครับ แล้วก็ช่วยซ่อมกับน้า เพราะว่าน้าผมซ่อมแอร์เป็นนะครับ ก็เลยให้น้าช่วยซ่อมให้หน่อย ขั้นแรกเนี่ยน้าผมนะครับก็ลองเติมน้ำยาแอร์เข้าไปดูก่อนว่าดูว่าระบบเนี่ยมันหมุนเวียนแล้วก็ท่อ high ท่อ low มันทำงานตามระบบไหมนะครับ สรุปว่าพอลองเติมน้ำยาเข้าไปดูแล้วเนี่ยน้ำยามันไม่ไหลไปตามระบบนะครับ ก็คาดการณ์ว่าไดเออร์น่าจะตันนะครับ ก็เลยทำการถอดไดเออร์แล้วก็ไปซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ ไดเออร์ลูกนี้ก็เก่าติดรถมาเลย ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนเลย ก็ถึงเวลาการใช้งานของมันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อสิ่งนี้กันนะครับ ไดเออร์แอร์ ตอนนี้กำลังวินิจฉัยกับน้านะครับว่าไดเออร์มันน่าจะรั่ว แต่ว่ามันก็เก่าแล้วแหละ ก็เลยเปลี่ยนไดเออร์ไปเลย แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือวาล์วตรงตู้ข้างในมันตัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแก้ทีละอย่างไปก่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนไดเออร์แล้วไม่หายก็ไปเช็ควาล์วในตู้อีกทีนึง เราได้มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระบอกสั้นกว่า แต่ว่ารูมันเหมือนกัน กระบอกมันสั้นกว่า
เป็นการเช็คทีละ step นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไดเออร์แล้วลองเติมน้ำยาแอร์เข้าไปใหม่ ลอง run ระบบใหม่ แล้วมันใช้ได้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง แต่ทีนี้เราค่อยๆไล่ไปทีละ step นะครับ คือถ้าไปร้านซ่อมแอร์เนี่ย คือเขาจะเชียร์ให้เปลี่ยนใหม่แน่นอน เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วเราจะหมดเยอะแน่นอนนะครับ นี้เราทำกันเองก็ค่อนข้างที่จะประหยัดแล้วก็รู้ปัญหาที่แท้จริงด้วยนะครับ นี่ก็ทำการถอดคอมแอร์ออกมาเช็คนะครับ เช็คกำลังอัดว่ากำลังอัดมันยังพอใช้ได้อยู่ไหมนะครับ
ตัวไปขวา
ก็ทำการถอดตู้แอร์ด้านในคอนโซลนะครับ ซึ่งถอดยากมากนะครับ มันติดไอตัวคานตรงกลางนะครับของคอนโซล มันก็เลยดึงออกยากมากนะครับ สุดท้ายเนี่ยน้ามาดึงออกให้นะครับ ก็ทำการรื้อตู้แอร์นะครับ เช็คว่ามันรั่วหรือเปล่า สภาพก็ค่อนข้างเก่านะครับ เพราะว่าตู้แอร์แท้ติดรถมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ทีนี้เราถอดมาแล้วเราก็เอาไปเช็คว่ารั่วหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็คือการเอานิ้วอุดทั้ง2ท่อนะครับ แล้วก็ฉีดลมเข้าไป คือถ้าเกิดว่าใน ถังน้ำเนี่ยมันขึ้นฟองขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามันรั่วนะครับแปลว่าตู้รั่วทีนี้ข้อควรระวังก็คือห้ามให้น้ำเนี่ยเข้าที่ท่อเข้าไปในท่อแอร์เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตู้ชื้นและตู้ก็จะเสียนะครับถ้าเราเป่าแล้วมันไม่มีฟองขึ้นมาในน้ำเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับตู้ยังไม่รั่วอยู่วิธีนี้น้าผมก็สอนมานะครับต่อไปเราก็ไปซื้อวาล์วตู้แอร์นะครับแล้วก็ซื้อน้ำยามาล้างตู้แอร์ด้วยนะครับน้ำยา F11 สำหรับล้างตู้แอร์โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นวาล์วตัวใหม่นะครับที่เราต้องเปลี่ยนเพราะวาล์วตัวเก่ามันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนจะไปติดตั้งเราก็แวะเอาตู้แอร์เนี่ยไปร้านล้างอัดฉีดนะครับร้านหยอดเหรียญแล้วก็ฉีดทำความสะอาดตู้แอร์นะครับฉีดจนฝุ่นมันออกให้หมดนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับข้อควรระวังก็คืออย่าให้น้ำเนี่ยเข้าไปตรงท่อตู้แอร์เด็ดขาดนะครับก็หาถุงพลาสติกแล้วก็เอาหนังยางรัดให้แน่นนะครับไม่ให้น้ำมันเข้าไปน้ำเสร็จแล้วก็เอาปืนลมฉีดให้มันแห้งนะครับผมพอฉีดแห้งเสร็จแล้วนะครับกลับมาเราก็เอาน้ำยา F11 กรอกใส่ในท่อนะครับแล้วก็เขย่าเขย่านะครับให้มันทั่วแล้วก็เอาปืนลมยิงเข้าไปในท่อนะครับเอาขวดรองสอดเข้าไปอีกท่อนึงเพื่อที่เราจะดูว่าภายในตู้แอร์เนี่ยน้ำยาล้างที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคราบดำไหมถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นคราบดำๆออกมาก็แปลว่าตู้แอร์ยังสะอาดอยู่นะครับแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับข้อควรระวังนะครับก็คือตอนที่เราเอาปืนลมฉีดเนี่ยเราต้องเอาผ้าอุดตรงรูฉีดด้วยนะครับระวังอย่าให้น้ำยา F11 เนี่ยกระเด็นเข้าหน้านะครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์กัดค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่วาล์วนะครับประกอบวาล์วเข้าไปที่ตู้แอร์นะครับแล้วก็ประกอบตู้แอร์ให้เหมือนเดิมนะครับก็ทำการประกอบใส่เข้าไปที่คอนโซลขั้นตอนนี้ก็ยากอีกเช่นกันนะครับเราต้องทำการยัดเข้าคอนโซลนะครับถ้าเกิดว่าถอดคอนโซลเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากทันทีนะครับเพราะว่ามันต้องถอดหลายอย่างนะครับก็เลยไม่ถอดนะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่ถอดกันนะครับเขาจะถอดแค่เก๊ะแล้วก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับ
ใส่ยากจังนะ
กูชอบทำลายรถเพื่อนอยู่แล้ว
แต่รถกูไหม
เอ้ยหรือว่าแค่นี้พอเพื่อน ก็พอแล้วเออ
เออพอแล้วพอแล้ว
ก็ต้องทำใจครับเพราะว่าไม่งั้นอยากให้รถเสร็จด้วยครับไม่งั้นงานมันก็ไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอนแว็กนะครับแล้วก็เติมน้ำยาแอร์นะครับต้องรอสักครู่หนึ่งเลยเพราะรอนานเลยเพราะว่าตู้แอร์ของรถผมเนี่ยมันมี2ตู้นะครับก็คือตู้หน้าและตู้หลังกว่าน้ำยาแอร์มันจะ run ไปทั่วระบบเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง
มาทำหน้างั้นน่ะ
มันยังไม่เย็น รอแป๊บนึง ได้เย็นแล้ว กำลังจะร้อนแล้ว เติมอยู่ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยแต่มันเย็นขึ้นกว่าเดิม
มันเริ่ม
กลิ่นชื้นชิบเป่งเลย
เราล้างตู้ไว้ไง
กลิ่นน้ำยาแอร์
เย็นแล้ว
ตู้รั่วปะเนี่ย
เริ่มเย็นยังเริ่มเย็นแล้วมั้ง
โห ตอนแรกคือมีแต่ลมอะ
มาแล้วเนี่ย เริ่มมาแล้วเพื่อน
เริ่มมานะเสริม
กี่โมงวะ สี่ทุ่มครึ่ง
กูขับร้อนๆมา
2-3 เดือนเนี่ยเบอร์นี้
กูว่ากูเกิน2 เดือนอยู่นะ3 เดือน
เออ
3-4 เดือน
เนี่ยถ้าเปิดแอร์เย็นจัดมันจะเย็นช้ามันต้องเปิดประมาณแบบนี้เนี่ยมันฉ่ำเลยป่ะ
ตอนนี้แค่นี้ก็หนาวแล้ว
<laughs> ช่างแอร์ในตำนานว่ะ
เหี้ยเย็นสักที
วาล์วแอร์ตู้ใน
วาล์วตู้ข้างในมัน
มันตาย
ใช่มันเสียแล้วก็
หมดสภาพตู้ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับรถ20 กว่าปี ทนมาก
คือเดิมหมดทุกอย่างเลยอะ
ทนตู้ก็ไม่เคยตัดคอนโซล
ไดเออร์ก็ต้องเปลี่ยน dryer ตันนะครับไดเออร์ตัวข้างหน้าตรงกระจัง
ใช่
แล้วก็เอาตู้ออกมาล้างก็อะไรอีกเติมน้ำยาแอร์ประมาณนี้ ตู้ไม่รั่วใช้เลยใช้ตู้เดิม
ตู้ดีมากตู้เดิม
ใช่ครับตู้เดิมแต่ก็รอดูว่ามันจะใช้ได้อีกยาวป่ะแต่อยากเปลี่ยน
คิดว่าจบนะคิดว่าจบ
อยากเปลี่ยนคอมเหมือนกันแต่ว่า
อุ้ย
มันใช้งบเยอะรอก่อนแล้วกัน
เอาจริงๆถ้ามันไม่รั่วก็อยู่ได้นะ
ยังมีแรงอัดอยู่
ได้ ใช่ใช่
ลองเอามาเช็คแล้ว
สรุปก็แอร์เย็นนะครับเรียบร้อยแล้วก็ผมได้ทำการเปลี่ยนวาล์วน้ำไปเลยเพราะว่ามันตรงวาล์วเนี่ยมันมีคราบน้ำออกมาเป็นสีชมพูนะครับก็คือเป็นคราบน้ำยาหล่อเย็นก็คือสันนิษฐานว่ามันต้องทากาวตรงรอบๆใหม่ทีนี้จะถอดมาทากาวก็เลยถอดตัววาล์วออกมาดูด้วยเลยสรุปแล้ววาล์วมันค้างนะครับวาล์วน้ำมันค้างก็เลยต้องไปซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ
ดี
ก็สรุปได้ทำ2อย่างก็คือทำแอร์กับทำวาล์วน้ำนะครับก็เอาไปวิ่งใช้งานก็ใช้ได้ปกตินะครับก็ตอนนี้ก็ happy แล้วเพราะว่ารถแอร์เย็นแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับแอร์เนี่ยปัญหาหลักๆก็คือของผมนะครับ dryer ตันแล้วก็วาล์วตู้แอร์ตันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น้าผมบอกนะครับก็คือเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนแผงใหม่เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่ dryer แอร์มันตันเนี่ยก็มาจากแผงแอร์ที่มันสกปรกนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้ก็แอร์กลับมาเย็นและหนาวเลยแหละไม่มีปัญหาแล้วนะครับสู้แดดได้อยู่นะครับก็ happy แล้วแอร์เย็นแล้วนะครับขับไปไหนก็เหงื่อไม่แตกแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปการซ่อมแอร์นะครับส่วนใหญ่ก็ได้น้าช่วยนะครับได้น้าช่วยเยอะเลยเพราะว่าผมทำเรื่องระบบแอร์ไม่เป็นเลยแล้วก็ได้เพื่อนช่วยด้วยนะครับได้เปลี่ยนวาล์วน้ำด้วยนะครับก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาพอเวลาเรารถเรามันมีอะไรที่มันเสียแล้วเราทำกลับให้มันใช้ได้หรือว่า ซ่อมมันเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากใช้มันนะครับก็ประมาณนี้หลังจากที่ทนร้อนมา 3-4 เดือนตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้วเพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับทนไม่ไหวจริงๆโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มอไซค์หนึ่งขวามือ รถมาหนึ่งคันมองข้าง รถอีกคันหนึ่ง เยี่ยม
ตลาดน้อยนะ มีแต่คนเกินๆแต่พอมึงมาอยู่แถวนี้มึงก็เกินไปด้วย
ไม่เกินอยู่แล้ว